ไอ้
นี่คือคำเตือนจากZGame อยากให้ดูด้วยความบันเทิงอยากให้ดูกดไลค์และ subscribe ใครอยากดูแบบไม่เซ็นเซอร์ไปดูในเพจนะจ๊ะ
โย่สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องZGame นะครับผมโดยวันนี้นะครับผู้พี่มีโปรเจกต์ใหญ่นะครับผมในการเป็นเด็กแว้นหนึ่งวันนะครับผมว่ามันจะโดนตีนหรือเปล่าอะครับนี่
พี่รู้พี่มันเลว แบทพอยังไง
เฮ้ยบ้าไปแล้วนี่นะครับผมโดยรถพวกพี่นะฮะนี่หลายคนนะครับผมอาจจะสงสัยนะครับว่าพวกพี่เนี่ยเอารถมาจากไหนนะครับผมก็คือรถของไอ้พวกแก๊งเด็กเร็วเมื่อวานนี้ครับที่เราไปเจอมันเดี๋ยวอินเสิร์ตภาพ
มันเอาจริงแบบว่านะกลุ่มเนี้ย
ไอ้ขี่ไปให้มันขี่ไปให้มันขี่ไปให้มัน
กลุ่มนี้มันเอา
นั่นแหละเห็นไหมเอาไหมอ่ะ
เฮ้ยพี่เกินไปไหมอ่ะ
มาดิอยากได้อ่ะเนี่ยยิ้มนี่
ไอ้เฮ้ยมันถ่ายคลิป
มันพากูมา
ถ่ายคลิปน้องถ่ายคลิปพี่ถ่าย
ไอ้เกมกระโดดลงนาเฉย
มาปุ๊บแบบทะลุหลังเลยอ่ะ
ไอ้เกมไม่มีใครผลักไอ้กระโดดลง กูงง
อยากได้บ้างอยากได้ซีนเนี่ย
กูงงเอาไอ้เกมมันโดดทำไมวะ
ก็นั่นแหละครับก็คือพี่จะทำคลิปนั่นแหละครับเมื่อวานนี้นะครับผมแต่ว่ามันดันรู้ไต่พวกพี่ครับแล้วก็จับทามปั่นพวกพี่นะครับผมโดยวันนี้พี่ก็เลยจะเอารถของพวกมันเนี่ยไปให้วัยรุ่นพิษโลกกระทืบนะครับผมก็คือเอาง่ายๆพี่จะออกไปปั่นคนด้วยวิธี เด็ก
ทำเพื่ออะไรวะ
อะไรคำนั่น
อยากโดนมากปะ
เฮ้ยใจเย็นวัยรุ่น
ขอเถอะวะ
ก็คือเอาง่ายๆนะผมวันนี้นะฮะพี่จะไปใช้วิถีเด็กแว้น1วันนะผมก็คือจะออกไปปั่นคนข้างนอกด้วยวิถีเด็กแว้นนั่นแหละครับไปลุยกันเลยดีกว่านะครับดูว่าวันนี้พวกพี่จะโดนตีนหรือเปล่าไม่รู้แต่กล้องมันจะเดินตามกูไปไหน ก็ลองดูนะครับผมใครอยากเจอพวกพี่นะฮะก็มาเจอกันได้นะครับผมที่สวพิษโลกนะครับเฮ้ย
ก็ลองดูนะ ไอ้ตากล้อง
หักกลับโอ๊ย
Diablo, mami, está buena, mira tú está buena.
มันตาก เด็กมันตาก ใช่ ตอนแมท ตอน
ป้าของกู
สี่
มาแล้ว เป็นไงบ้าง
ไม่ได้มา
แหมบ้านโป่ง
บ้านตาก
ฮะ
บ้านตาก
บ้านไหนนะ
บ้านตาก
บ้านตากนี่หูเราไม่ดีหรือไงเนี่ย โอเคครับผมนี่นะครับก็เป็น step การปั่นของพวกพี่นะครับผมคือพวกพี่ไม่อยากเข้าไปแบบว่าคนเยอะๆมากนะครับผมเพราะช่วงนี้โควิดแรงนะผมบอกไว้ก่อนนะพวกพี่ไม่ได้บูลลี่เด็กแว้นนะครับผมเพราะพวกพี่ก็แว้นเก่าเหมือนกันนะครับก็ประมาณนั้นแหละครับ
300 เมตร
ก็อย่าดราม่ากันแล้วกันนะครับผมดูเพื่อความสุขความบันเทิงแล้วกันนะครับผม เยี่ยมไปลุยร้านต่อไป
เด็กบ้านไหน เด็กบ้านตาก
เด็กบ้านตาก ที่เอาใช่ป่ะ
เอาไอ้ตอน
ไอ้ตอน
ไม่ได้มาเนี่ย
ไม่เจอตั้งนาน ก็ต้องมากิน
คุณจากกันสิ
ฮะ อังกฤษ ไปไกลเลย แล้วมึงกินข้าวยังเนี่ย กูไม่ได้เอาตังค์มา ตี ขยันเกิน
เด็กบ้านไหน
บ้านโป่งจะเอา
เด็กบ้านตากเอามาแล้ว
ไปมึงไป
แอนมาดีกว่า
โดนไอ้สัตว์โดน
ไอ้ดูมันชื่ออะไร
ชื่อจอด
จอด
จอดเหรอ
เออ
ไอ้เหี้ยจอด
มานี่มานี่
กูเจอเพื่อน เที่ยวไปไหนมาเนี่ย นั่งคุยกวน เร็วเดี๋ยวมาเอาไป ไปไหนมานะ
มาลังสิต
ไปลังสิต
เออ
ไปแล้วมึงไปไหนมึงไปไหนรู้หน้าฝั่งนู้น
หน้านะ
เออ
แต่มาเกี่ยวแล้วนะ มาดีนะมึงอ่ะ เที่ยวไปดิครับ
รู้จักเขาหรอ
ไม่รู้ เนี่ยครับผมเด็กแว้นน้ำมันต้องหมด อะไร ลำบากก็ไม่ต้องมาก็ได้เหี้ยเป็นตัวปัญหาให้กูอีกมึงดูแล้วกูดิ อย่างเฟี้ยวขี่ยังไงก็ไม่หมดหรอกเพราะกูไม่ได้ขี่กูเข็น
หมดจริงว่ะ
ไอ้เหี้ย วิธีเด็กแว้นนะครับผมซ่อมน้ำมันหมดนะครับ
แล้วก็ตั้งเงินไม่มีเติมน้ำมัน
พอมีน้ำมันพืชให้ไหมเนี่ยแถวเนี้ย
เราไปขอแม่ค้าดู
มีน้ำมันไหมครับ พอแถวนี้มีน้ำมันไหมครับ น้ำมันพืช น้ำมันเติมรถนะครับ น้ำฝั่งนู้นเลยนะครับ มีน้ำมันพืชไหมครับน้ำมันพืช
เอางี้ มึงอะไรเพื่อเติมรถเนี่ยมึงคิดอะไรอยู่ปะ
มีน้ำมันพืชไหมครับพ่อค้า
ไม่มีเลยอ่ะ
โอ้ไม่มีเลยตายแล้ว แล้วเราต้องไปหาดีเซลอะครับน้องๆ เพราะว่ารถพี่มันก็แรงอยู่แถวนี้ไม่ค่อยมีปั๊มด้วยครับ ไปขอรถ10 ล้อดีป่าวะ ขอเขาถ่ายสักหน่อยนึง
เขาทำงานอยู่
เดี๋ยวนะคันมึงก็หมดเหรอ
กูเข็นตามมา
อ๋อ นี่มันหมดทริปนี่หว่าไอ้เหี้ย โอเคเดี๋ยวเราต้องเข็นนะผมวิธีเด็กแว้นขั้นต่อไปน้ำมันต้องหมดนะครับผมแล้วให้เพื่อนถีบไปลุยน้ำมันไหมครับ โอ้น้ำมันพืชก็ได้ครับ น้ำมันพืชก็ โอ้
มึงมาหาน้ำมันร้านหมึกย่างมึงบ้าเปล่าวะ
แย่
มึงคิดอะไรอยู่
กูต้องหาดีเซลกัน
โอ้ไม่ไหวจริงว่ะ เด็กแว้นน่ะ จุดพักรถต้องที่นี่ เซเว่นอีเลเว่นตึงไปเล่นเองเรื่องกูเป็นไงล่ะ เฮ้ย ทำไมวะ
มาแล้วมาแล้วไอ้เกมไอ้ซีมาแล้ว
อ้าว ตาย ไม่เป็นไรอ่ะ
แดงรถกูน้ำมันหมด
กูชื่ออะไรนะ
แดง
เอ้า เมื่อกี้บอกกูชื่อจอร์จ ไหวป่าวะไอ้เหี้ยน้ำมันหมดก็เอออีก รถแก๊สไง
เอาไปไม่หรอก
ระบบเติมแก๊สไง
ไหนดู
เนี่ยเป็นรถระบบ automatic
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้เหรอ
โอ้ไม่ได้ไม่ได้
เอาขาโทรมารับสายก่อน
ไม่มีสาย
เขาจะรับยังไงล่ะมึงไม่ปวดเขาอยู่เนี่ยครับ
เปลี่ยนคันก่อนเร็ว
รถอะไรรถเป็นอะไร
มีเป็นคันนี้
รถเป็นอะไร
รถเสียตาไม่ติดเลยอ่ะ ก็บอกว่าใช้ได้เกียว ใช้แก๊สก็ไม่เอาฮะ
สตาร์ทติดง่ายเหรอ ไอเกียวสตาร์ทติดง่ายใช่ไหม
เออ
ไปเหี้ยกลับไอ้เหี้ยนี่ชักช้า
เออ ไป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 
เร็วเอ้ยขึ้น
ไปไป
จะกลับยังไงแล้ว
โอ้ไปไปไป
ไป
ไอ้เหี้ย
ยางจะแตก
มาไง
ของเขาของเขา
ของเขาเหรอของเขาเหรอ
เออ ไปทุกคนครับตอนนี้มีทีมงานของพวกเรานี่แหละ เขาทำงานกันอยู่
ทีมงานพวกเรา
ใช่ทีมงานพวกเราเอง
โอ้โหเฮียโมชิบหาย
ทีมงานเหมือนพวกเรา
ทีมงานเหมือนพวกเราโอเค
ทีมงานพวกเรา
ซึ่งเขาไม่รู้ว่าวันนี้เราเอารถตัวแรงมานะครับทุกคนเราจะไปป่วนเข้าไปแบบไปเบิ้ลข้างในอะเบิ้ลให้เขารำคาญแล้วให้เขาด่าละ
นี่มันคือวิถีเด็กแว้นขั้นสุดยอดขั้นสุดท้ายคือต้องปั่นแม้กระทั่งคนในบ้านเราเอง
แล้วก็จะโดนตีนไปจัดเลย
ใช่ไป โอเค ไป
ไปเก็บก่อน
ไปไป เชี่ยอะไรเนี่ย ไป
ลุมแม่งเลยพี่
เพื่ออะไรเนี่ยเราเพื่ออะไรมึงเก็บด้วยนะรถอะไอ้เหี้ย ให้มันเก็บคนเดียวเฮ้ยไปครับ
ครับ
เล่นอะไรของมัน โอเคครับผมวันนี้เป็นไงกันบ้างครับสนุกกันหรือเปล่านะครับผมแผนปั่นๆดูเพื่อความบันเทิงนะครับผมย้ำอีกรอบหนึ่งรอบที่1,800,000พวกพี่ไม่ได้บูลลี่เด็กแว้นนะเว้ยพวกเองห้ามด่าพี่ได้แล้วพี่ทำเพื่อพวกเองล้วนๆเลยนะครับผมนี่นะครับนี่ก็เป็นรถน้องมันนี่น้องไออาร์ตกายอะไรนะไอเวฟนะครับผมเนี่ยชื่อมันก็ใช้เวฟชื่อเวฟชื่ออาร์ต ไม่มีอาร์ตไม่มีรุ่นอาร์ต
ไม่มี
อ๋อไม่มีรุ่นอาร์ตโอเคครับผมนะเดี๋ยวผมจะฝาก Facebook น้องไว้ได้นะครับผมคือน้องมันหาสาวพิษโลกอยู่ครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์นะครับผมคอมเมนต์หรือใต้ดิอะไรนะเขาเรียกอะไรเฮ้ย description ด้วย
คอมเมนต์เถอะไอ้ยกูนี่อ่าน
โอเคไว้ใต้คอมเมนต์นะครับผมนะฮะก็โอเคนะผมก็อย่าลืมนะครับผมใช้รถใช้ลานะครับผมใช้ท้องถนนกันด้วยความระมัดระวังด้วยนะครับกูลิ้นพันหมดแล้วลิ้นแข็ง
ระมัดระวัง
อะไรนะ
นะครับทุกคนก็ใช้รถใช้ถนนให้มันปลอดภัยนะครับแล้วก็ระมัดระวังแล้วก็ใส่หมวกกันนะครับ
เพื่อความปลอดภัยนะผมเรื่องความชอบการแต่งรถแต่งอะไรเนี่ยมันก็เป็นรสนิยมความชอบส่วนบุคคลนะครับผมก็อย่าบูลลี่กันนะฮะอันนี้ก็เพื่อความบันเทิงเพื่อน้องๆโดยเฉพาะนะผมโอเควันนี้ก็พอสมควรแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมสำหรับวันนี้